กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพูดถึงข่าวนี้อีกสักข่าวหนึ่งเนื่องจากว่าเป็นข่าวที่กำลังโด่งดังและเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในโลกโซเชียลนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับลุงแตนะครับเกือบจะกลายเป็นแพะเกือบจะติดคุกฟรีเพราะคำพูดของเด็กสองคนเรื่องราวจะเป็นยังไงมาฟังกันเลยในคลิปนี้เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่ชุมชนบ้านน้อยพัฒนานะครับอยู่ในเทศบาลเมืองเขาสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับช่วงเวลาประมาณ 17 นาฬิกาของวันที่ 27 กรกฎาคมนะครับ เด็ก 3 คนนะครับชวนกันไปตกปลาชวนกันไปเล่นน้ำที่บ่อข้างๆหมู่บ้านนะครับอยู่ติดกับหมู่บ้านไม่ห่างมากเด็ก3คนนี้ขออนุญาตแม่ซึ่งแม่ก็มักจะดุด่าว่าอย่าไปเลยมันอันตรายแต่ด้วยความเป็นเด็กด้วยความซนนะครับก็อยากจะไปตกปลาอยากจะไปเล่นน้ำที่บ่อแห่งนี้และเขาก็ไปอยู่เป็นประจำแม้จะถูกดุด่าหลังจากเวลาผ่านไปไม่นานนะครับเด็ก2คนนะครับซึ่งอายุ7ขวบกับ5ขวบนะครับวิ่งกลับเข้ามาหน้าตาตื่นครับบอกว่าน้องอ้วนอายุ6ขวบได้จมบ่อน้ำ ทีนี้นะครับเมื่อผู้คนในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับทราบว่ามีเด็กจมบ่อน้ำก็เลยแจ้งกู้ภัยแจ้งตำรวจเพื่อที่จะมาค้นหาเพื่อที่จะมานำร่างขึ้นมาอยากรู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไง ในระหว่างนั้นเองนะครับการสอบถามการสืบสวนก็เกิดขึ้นสองคนที่นำเรื่องราวมาบอกคนในหมู่บ้านคนหนึ่งคือพี่ชายของน้องอ้วนอีกคนหนึ่งคือเพื่อนของน้องอ้วน ก็ได้บอกกับคนในหมู่บ้านว่าลุงแตเป็นคนทำให้น้องอ้วนเสียชีวิตลุงแตคือใครเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับลุงแตก็คือขี้เมาประจำหมู่บ้านนะครับมีอาชีพรับจ้างทั่วไปทำงานตามไร่ตามสวนอายุประมาณ49ปีคนคนนี้เป็นที่รู้จักกันดีของคนในพื้นที่ของคนในหมู่บ้าน แกมีนิสัยชอบดื่มเหล้านั่งชิวๆอยู่ตามร้านสะดวกซื้อเวลางานแกก็ทำงานเวลาเลิกงานแกก็ดื่มเหล้า ดังนั้นแกจะเดินไปทั่วทั้งหมู่บ้านทำให้ทุกคนในหมู่บ้านแห่งนี้รู้จักแกเป็นอย่างดีทีนี้เมื่อเด็กบอกว่าลุงแตเป็นคนทำให้น้องอ้วนวัย6ขวบเสียชีวิตเมื่อเด็กสองคนให้ปากคำเบื้องต้นแบบนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยออกไล่ล่าตัวลุงแตไปพบลุงแตกำลังนั่งดื่มเหล้าแบบชิลๆอยู่ในระหว่างนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยแจ้งถึงจุดประสงค์ว่าต้องการจะนำตัวลุงแตไปสอบปากคำเกี่ยวกับการตายของน้องอ้วน ลุงแตถึงกับหน้าซีดนะครับเนื่องจากว่าลุงแตก็ตกใจเช่นกันอยู่ดีๆมาจับผมไปทำไม หลังจากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวลุงแตไปสอบปากคำในระหว่างนั้นเองนะครับข่าวก็ถูกนำเสนอมาในโลกโซเชียล ผู้คนส่วนใหญ่เข้าไปกระหน่ำเข้าไปด่าลุงแตนะครับเนื่องจากว่าเขาเชื่อว่าเด็กสองคนนะครับไม่สามารถแต่งเรื่องได้เองไม่สามารถกุเรื่องได้เองลุงแตมีนิสัยที่ชอบกินเหล้าอาจจะพลั้งมืออาจจะพลั้งเผลอไปหลังจากสอบปากคำลุงแตประมาณ5ชั่วโมงนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจจำเป็นต้องปล่อยตัวลุงแตออกมาก่อนเนื่องจากว่าไม่มีพยานหลักฐานอีกทั้งลุงแตยังให้การปฏิเสธหลังจากค่ำคืนนั้นผ่านไปนะครับจนมาถึงวันนี้ก็คือวันที่ 28 ปรากฏว่าลุงแตกลายเป็นผู้บริสุทธิ์มันเป็นคดีโอละพ่อมันเป็นคดีเด็กเลี้ยงแกะ เนื่องจากว่าสหวิชาชีพได้มาสอบปากคำเด็กสองคนนี้อย่างละเอียดแล้ววิธีการสอบปากคำก็คือแยกกันสอบ เด็กสองคนนี้ให้การไม่ตรงกัน ตอนแรกบอกว่าลุงแตมาถึงจับลงไปในน้ำแล้วกดทันที สักพักหนึ่งก็มีการแก้คำให้การโดยบอกว่าลุงแตชวนเล่นน้ำแล้วเกิดโมโหเลยจับกดน้ำ สักพักหนึ่งก็บอกว่าลุงแตมาถึงจับโยนลงน้ำก่อนที่จะโดดลงไปตามแล้วก็จับกดน้ำซึ่งคำให้การของสองคนนี้มันไม่สอดคล้องกันมันไม่สัมพันธ์กันต่างคนต่างพูดไปคนละทิศคนละทางเหตุการณ์ต่างๆเรียงลำดับไม่ถูกต้องและที่สำคัญนะครับสภาพศพไม่ได้ถูกทำร้ายไม่ได้ถูกบีบคอ จนในที่สุดนะครับเจ้าหน้าที่ก็ไปได้กล้องวงจรปิดมามันก็ตอกย้ำชัดเจนว่าลุงแตคือผู้บริสุทธิ์กล้องวงจรปิดได้มาทั้งหมด3ชุดนะครับชุดแรกเป็นของบ้านหลังหนึ่งซึ่งอยู่ติดกับที่เกิดเหตุอันนี้ไม่มีภาพครับมีแต่เสียง ตอนแรกเป็นเสียงของเด็กกำลังหยอกล้อกันมีเสียงหัวเราะพอตอนหลังๆเป็นเสียงเด็กร้องเรียกกันนะครับเฮ้ยอ้วนตกน้ำช่วยด้วยเป็นเสียงขอความช่วยเหลือเป็นเสียงร้องไห้เป็นเสียงตะโกนนะครับอันนี้คือชัดเจนเลยนะครับว่าเด็กสองคนพยายามช่วยเด็กคนหนึ่งซึ่งกำลังตกน้ำใครได้ดูกล้องวงจรปิดอันนี้นะครับแม้นได้ยินแต่เสียงก็รู้สึกสังเวชใจรู้สึกหดหู่เป็นอย่างมากส่วนชุดที่2นะครับเป็นของบ้านหลังหนึ่งซึ่งจับภาพเด็ก3คนเดินบนถนนไปยังบ่อน้ำได้ผ่านไปไม่นานนะครับมีเด็กกลับมาแค่2คนแล้วก็มีเสียงพูดเสียงบทว่า ถ้ามีเสื้อชูชีพอ้วนคงไม่จมน้ำเสียงนี้น่าจะเป็นพี่ชายของอ้วนนะครับแล้วเมื่อเดินมาได้สักพักหนึ่งก็ไปเจอเพื่อนแล้วบอกกับเพื่อนว่าเฮ้ยกูมีเรื่องสำคัญจะบอกเสียงนี้ทำให้รู้เลยว่าเด็กสองคนนี้กำลังเผชิญกับเรื่องสำคัญกำลังเผชิญกับเรื่องเลวร้ายนี่ก็คือกล้องวงจรปิดชุดที่2ส่วนชุดที่3ยืนยันความบริสุทธิ์ของลุงแตนั่นก็คือภาพที่แกนั่งกินเหล้าอยู่หน้าร้านค้าแห่งหนึ่ง ภาพนี้เป็นของร้านสะดวกซื้อนะครับจับภาพลุงแตเดินมาบนถนนแล้วก็มานั่งแหมะอยู่ในร้านค้าแห่งหนึ่งช่วงเวลาประมาณ 17 นาฬิกานั่นเป็นเหตุผลที่ว่าลุงแตไม่ได้ไปที่จุดเกิดเหตุลุงแตไม่ได้ไปฆาตกรรมน้องอ้วนแต่อย่างใดดังนั้นนะครับเมื่อความจริงปรากฏเมื่อความจริงกระจ่างบวกกับคำให้การที่มันไม่สมเหตุสมผลมันไม่สอดคล้องลุงแตก็เลยกลายเป็นผู้บริสุทธิ์เป็นคดีโอละพ่อนะครับเด็ก3คนพากันไปเล่นน้ำพากันไปตกปลาน้องคนหนึ่งพลัดตกไปเด็ก3คนขวัญหนีดีฟอตกใจจนไม่รู้จะทำยังไง กลัวความผิดที่ว่าพาน้องไปตายพาน้องไปตกน้ำจำเป็นต้องมาโกหกพ่อแม่จำเป็นต้องมาโกหกคนในหมู่บ้านว่าลุงแตเป็นคนทำนี่คือความคิดของเด็กคนหนึ่งนะครับแต่ประเด็นสำคัญคือว่าถ้าหากไม่มีกล้องวงจรปิด แล้วเด็กสองคนนี้นัดแนะกันเป็นอย่างดีพูดในแนวทางเดียวกัน จะเกิดอะไรขึ้นกับชายคนนี้ที่ชื่อว่าลุงแต แล้วแกต้องไปพิสูจน์ในชั้นศาล ในระหว่างนั้นเอง แกต้องถูกนำตัวไปขังอยู่ในเรือนจำต้องติดคุกกี่ปีกี่เดือนต้องกลายเป็นแพะใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำนานสักเท่าไหร่ความจริงถึงจะปรากฏ ดังนั้นนะครับเรื่องนี้ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สอนใจอย่างดีนะครับสำหรับการใช้ชีวิตในสังคมปัจจุบันนี้นี่ก็คือเหตุผลที่ผมนำเรื่องนี้มาเล่าให้เพื่อนๆฟังหวังว่าให้เป็นแง่คิดสะกิดเตือนใจเป็นอุทาหรณ์ในการใช้ชีวิตในสังคมปัจจุบันนี้ขอให้เพื่อนๆรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีอยู่รอดปลอดภัยสุดท้ายนี้นะครับหากเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองขอบคุณมากมายจากใจจริงช่อง Hello Test ขอบคุณครับผม